Honda ประเทศไทยได้เปิดตัว Honda Forza 350 ในรุ่นอัปเกรดใหม่ในปี 2024 ในรุ่น RoadSync ใหม่ เพิ่มหน้าจอสี 5 นิ้ว ราคาแนะนำอยู่ที่ 183,000 บาท ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจนอกจากนี้นะครับ ติดตามชมได้ภายในคลิป เปิดตัวแล้วสำหรับ Honda Forza 350 ในปี 2024 ในรุ่น RoadSync ที่มีการอัปเกรดต่างๆนานาขึ้นมาใหม่ จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่ถึง 5 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Honda RoadSync พร้อมปุ่มคอนโทรลเลอร์แบบมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ เคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 183,000 บาท สำหรับ Honda Forza 350 ในรุ่นอัปเกรดใหม่นี้นะครับเพื่อนๆ จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบพรีเมียมสปอร์ต โดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้ว สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบครันเลย รวมถึงระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control นะครับ ระบบตรวจจับแล้วก็ควบคุมล้อหน้าและก็ล้อหลังให้สัมพันธ์กันช่วยป้องกันรถเสียการทรงตัวนะครับขณะวิ่ง นอกจากนี้นะครับหน้าจอดังกล่าวเนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Honda RoadSync ที่สามารถควบคุมการสั่งงานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยด้วยระบบเสียงโดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับ ก็จะได้แก่การรับสายโทรเข้าโทรออก ระบบนำทางแอปพลิเคชันฟังเพลง และประวัติการเดินทางต่างๆ สามารถควบคุมผ่านปุ่มคอนโทรลเลอร์ดีไซน์ใหม่แบบมัลติฟังก์ชันรองรับการสั่งงานได้หลากหลายนะครับ และอีกหนึ่งความน่าสนใจของ Honda Forza 350 ในปี 2024 นะครับ จะติดตั้งกระจกบังลมหน้าระบบไฟฟ้า ที่สามารถปรับความสูงได้ถึง 180 มิลลิเมตรเลย พร้อมกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ U-Box ที่สามารถบรรจุหมวกนิรภัยได้ถึง 2 ใบพร้อมๆกันนะครับ พร้อมไฟส่องสว่างแบบ LED ในช่องเก็บสัมภาระเพิ่มเข้ามา ทางด้านขุมพลังของ Forza 350 นะครับ ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ระบบ ESP Plus 4 วาล์ว 330 cc ตัวนี้นะครับจะเน้นสมรรถนะที่แรงขึ้นลื่นขึ้น ขับขี่นุ่มนวล มาพร้อมระบบเบรกแบบ ABS ที่มีจานเบรกหน้าและก็หลังขนาดใหญ่นะครับ รวมถึงโช้คอัพปรับ preload ได้ถึง 5 ระดับ รองรับการใช้งานบนสภาพถนนที่หลากหลาย ส่วนทางด้านเฉดสีนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 4 เฉดสี ได้แก่สีแดงดำนะครับ สีขาวดำ สีเทาดำ แล้วก็ตกท้ายด้วยสีดำนะครับ ดุๆกันไปเลย เราก็มาสรุปราคาจำหน่ายกันอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาแนะนำนะครับ เพราะว่าพอผ่านมือดีลเลอร์นะครับ ก็จะมีราคาขึ้นเป็นเรื่องปกติของทางด้านรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ราคาจำหน่ายของ Honda Forza 350 ในปี 2024 ในส่วนของรุ่น RoadSync Type นะครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 183,000 บาทนะครับ ส่วนในวันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ CAR Magazine Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ